รองนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด ติดตามการก่อสร้างระบบระบายน้ำหลัก เพื่อบรรเทาน้ำท่วมในพื้นที่ชุมชนเมืองร้อยเอ็ด ระยะที่หนึ่งค่ะ เพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก บรรยากาศที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด นายโสภณ ซารัม รองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจราชการ ติดตามสถานการณ์ลำน้ำซีและกะบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เสี่ยง แก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งแบบบูรณาการ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะนำหัวหน้าส่วนราชการภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง มารายงานสถานการณ์และการดำเนินงานในพื้นที่ท่านรองนายกเพิ่นก็บอกว่าก่อนลงพื้นที่ได้มีการประชุมหารือกับทางสทนช ชลประทาน และคณะกรรมการจัดการน้ำ โดยเพิ่นบอกว่าได้มีแนวทางที่สิใส่จังหวัดร้อยเอ็ด ให้เป็นพื้นที่นำร่องค่ะของภาคอีสาน เพื่อเป็นต้นแบบในการลดปัญหา ลดค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่าชดเชยความเสียหายจากปัญหาน้ำท่วม สร้างความเสียหายในพื้นที่ของประชาชน เพิ่นบอกว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นพื้นที่นำร่องในการแก้ปัญหาลุ่มน้ำ มุ่งจัดการแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งอย่างเป็นระบบและก็ยั่งยืน เพิ่นว่าจังซี่ค่ะ โดยสิมีการเฮ็ดแผนแม่บทค่ะ เพื่อนำไปใส่พิจารณาจัดสรรงบประมาณ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ต่อไป จากนั้นท่านรองนายกรัฐมนตรีคณะก็ได้เดินทางต่อมาที่ห้องประชุม หอประชุมจังหวัดร้อยเอ็ด พบปะกับพ่อแม่พี่น้องรับฟังปัญหาความเดือดร้อนจากสถานการณ์น้ำท่วม และก็ร่วมแลกเปลี่ยนแนวทางการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งแบบซ้ำซากในพื้นที่ และก็มีการตรวจติดตามค่ะความคืบหน้าโครงการการก่อสร้างระบบระบายน้ำหลัก เพื่อบรรเทาปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่ชุมชนเมืองร้อยเอ็ด งบประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ล้านบาทค่ะ ดำเนินงานโดยกรมโยธาธิการและผังเมือง โดยโครงการนี้เพิ่นบอกว่าจะซอยแก้ปัญหาน้ำท่วมบรรเทาน้ำท่วมขังในพื้นที่ชุมชน ระบายน้ำเสียออกจากบ้านเรือนพ่อแม่พี่น้อง ให้ลงสู่ทางสาธารณะ มีการขยายไล่ทางให้มีผิวจราจรได้กว้างขึ้น ลดปัญหาน้ำท่วมขังและก็กลิ่นเน่าเหม็น นอกจากนี้ค่ะ จากการลงพื้นที่ท่านรองนายกเพิ่นได้เน้นย้ำว่าร้อยเอ็ดสิเป็นจังหวัดนำร่องในภาคอีสานในการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน เดี๋ยวไปฟังเสียงของท่านรองนายกรัฐมนตรี รองนายกโสภณ ซารัมค่ะ
ก็วันนี้ก็เอาชลประทานมาจับมือกับโยธาจับมือกับท้องถิ่นก็คือนายกเทศบาลว่าการวางผังเมืองการที่จะแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเนี่ยเราจะบูรณาการกันอย่างไรแล้วก็นำงบนี้ซึ่งเข้าไปในเจ็ดศูนย์นะวางไว้ส่วน จะได้ทำไม่ได้ทำถ้าพวกผมเป็นรัฐบาลต่อพวกผมก็มาผลักดันต่อแค่นั้นเองมาผลักดันต่อส่วนระยะสั้นเราก็ แก้ปัญหาระยะสั้น